ลากับจิ้งหรีด ลาน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่บริเวณทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ขณะที่กำลังกินหญ้าอยู่นั้นมันก็ได้ยินเสียง เสียงบางอย่างที่ลาน้อยรู้สึกว่าเพราะมาก ลาน้อยจึงเดินตามเสียงนั้นไป และพบว่าเป็นเสียงของจิ้งหรีดที่กำลังร้องเพลง จึงกล่าวชมจิ้งหรีดว่าเสียงของจิ้งหรีดเพราะมาก จิ้งหรีดกล่าวขอบใจที่ลาน้อยชมตนเอง ลาน้อยจึงถามจิ้งหรีดว่าทำอย่างไรจึงมีเสียงที่เพราะแบบนี้ จิ้งหรีดตอบว่าเขาก็ไม่แน่ใจแต่นอกจากอาหารทั่วไปแล้วเขาก็กินน้ำค้างจากต้นไม้เป็นอาหาร พอได้ฟังดังนั้นลาน้อยจึงเดินตามหาต้นไม้ที่มีน้ำค้างเยอะๆ ลาน้อยกินน้ำค้างตามคำบอกเล่าของจิ้งหรีด เมื่อกินแล้วลาน้อยก็พยายามฝึกร้องเพลงแต่ก็ไม่เพราะ จึงกลับมากินอีก เมื่อฝึกร้องอีกก็ยังไม่เพราะอยู่ดี ลาน้อยจึงเลิกกินหญ้าและกินแต่น้ำค้างเพียงอย่างเดียว แต่ก็ยังร้องเพลงไม่เพราะเหมือนจิ้งหรีดแถมร่างกายของลาน้อยเริ่มผ่ายผอมและไม่มีเรี่ยวแรง วันหนึ่งมีลาอีกตัวผ่านมาเจอลาน้อยเขาตกใจกับสภาพผ่ายผอมของลาน้อยจึงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าทำไมร่างกายเจ้าถึงผ่ายผอมเช่นนี้
ลาน้อยตอบว่าข้าอยากมีเสียงไพเราะเหมือนจิ้งหรีดจึงกินแต่น้ำค้าง
และอีกตัวจึงบอกว่าเจ้าควรคำนึงถึงสุขภาพตัวเองมากกว่าที่จะคิดว่าทำอย่างไรให้ตัวเองร้องเพลงเพราะนะ
ลาน้อยได้ยินเช่นนั้นก็คิดว่าลาตัวนั้นพูดถูก เขาไม่รู้ว่ากินน้ำค้างต่อไปเสียงจะเพราะไหมแต่ที่แน่ๆเขาอาจจะสิ้นใจก่อนเป็นแน่เพราะร่างกายได้รับสารอาหารไม่พอต่อความต้องการ คิดได้ดังนั้นลาน้อยจึงกลับไปที่ทุ่งหญ้าและกินหญ้าเหมือนที่เคยทำก่อนหน้านี้
ร่างกายของลาน้อยกลับมาแข็งแรงและลาน้อยก็มีความสุขเหมือนที่เคยเป็นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงรักตัวเองให้มากกว่าความต้องการที่จะอยากเป็นเหมือนคนอื่น ขอบคุณที่รับชมถ้าคุณชอบวีดีโอของเราโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ